สวัสดีครับเจ้าวิถีชาวบ้านอีสาน Channel มาพบพ่อพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับบ้าวใส่มาพบพ่อพี่น้องแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับพี่น้องครับพอดี มื้อนี้ก็มีภารกิจมา ยามอ้ายชายเป็นทางอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามคือเก่าพี่น้องครับ <laughs> พอดีมื้อนี้มา ทางอำเภอกุดลังฝั่งทิศใต้ไปแล้วพี่น้องครับ ตรงนี้มันก็สิติดกับสระ อ่าบ่อเลี้ยงปลาเพิ่นเลยพี่น้องครับแต่ว่าเบื้องบรรยากาศแล้วมันก็คือ อยู่ กลางโคกอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็ติด ถนนใหญ่อยู่ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเลยพาพี่น้องไปหาปูหาปลาก็แล้วพี่น้องครับมื้อนี้ปลาหลายหลายเป็นไห้ครับพี่น้องครับติดตามไปแต่ว่าเอาบรรยากาศ มันบรรยากาศคือกับโคกปลาเก็บเห็ดนี่แหละพี่น้องครับมีโคกไม้ใหญ่หลายแล้วก็ มีนา มี การทำนาครับพี่น้องครับปีละเทื่อคือกันนี่ครับ ซึ่งครับทีมงานเตรียมแล้วเดี๋ยวที่ว่าพี่น้องเลาะไปทาง น้องหาปลาไปแล้วพี่น้องครับว่านแหเอาปลามาก้อยมาปิ้งจะบากับมื้อนี้ครับพี่น้องที่ตามไปครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับบ่าวใส่ช่องวิถีชาวบ้านครับพาไปทั่วไปชมครับพี่น้องครับติดตามครับ นี่พี่น้องครับ น้องนี่ ปลาปล่อยก็มีปลาธรรมชาติก็หลายพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องมา ลุ้นมาชมเบิ่งว่าสิได้ปลาหลายบ่แต่ว่า น้องนี่เป็นน้องที่แบบว่า สระหน่อยเลี้ยงไว้ ปลาหลายพอสมควรเลยพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ฝั่งกับฝั่งนี้ก็เป็นสาติดกันพี่น้องนี่ครับ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ กำลังอ้อยเงียอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวจัดการนะครับ แล้วลองว่าได้กินแท้ละพูดนะเต็มระบบแล้วพูดนะ <laughs>
จุดก็
อ่าจุดเดิม <laughs> จุดเก่าจุดเดิมครับสิเนี่ยนี่ครับ รับรองว่า บ่มีพลาดนี่พี่น้องครับ
รอดับเบิดปลาน้องได้กันเลย
<laughs> บ่มีพลาดพี่น้องนี่ ได้ตึกแท้มื้อนี้ได้ปลาบ่ได้ก็เดี๋ยวติดตามไป นี่พี่น้องครับ
สิบเส้นสุดยอดแล้ว
แหเอ็นแหเผาไว้พี่น้องนี่ นี่มันมัด มัดเผาตรงมัดเพราะว่าเวลานั้นเราดึงสาวขึ้น แปดเส้นพี่น้องครับแปดเส้นก็ถือว่า ห่างอยู่เด้นะครับต้องปลา ปลาใหญ่เติบอะนะครับพี่น้องนี่
ใหญ่เติบ
ต้องใหญ่เติบใหญ่เติบเป็นแหเอ็นพร้อมนะครับเหนียวตึ๊บนะครับรุ่นนี้ ถือว่าบ่มีพลาด พี่น้องครับพี่น้องสังเกตเด้อว่า น้ำมันสิเป็นคือน้ำขุ่นเมิดสาเลยเด้พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ มาจากหยังพี่น้องรู้จักบ่ครับเดี๋ยวสิ เว้าให้พี่น้องฟังครับ มาจากปลามันหลายว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเชียร์พี่น้องครับว่า ตึกแล้วสิได้ปลาหลายคือเพิ่นว่าบ่นี่ เดี๋ยวรอติดตามสักคราวครับ ลองดู เฮ้ย ออเดิร์ฟพี่น้องออเดิร์ฟ
แม่งตอนตึกตักตักวะ
ลงปุ๊บนี่ครับ มีประเด็นอะไรพี่น้องครับ น้ำมันคุณย้อนปลามันไหลลองเบิ่ง <laughs> เอา บาทเดียวพี่น้องครับเดี๋ยวเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้พี่น้องครับ เต็มระบบ เดี๋ยวว่าพี่น้องเบิ่งไกลๆเอา เป็นสีมันลึงตึงตั้งจังหน่อยอยู่
อยู่เนาะ
เออ
ปลาคือเป็นห้อยที่มัน หนาวอ่ะ
แม่งเต็มเผาอันเนี้ยเออ แม่นแล้วพี่น้อง โอ้
โอ้ยตัวเดียวตัวนี้แม่
สองตัว เอาเดี๋ยวแก้มือเดี๋ยวแก้มือ เอ้ยเอา พี่น้องงามอยู่นี่ งามอยู่งามอยู่บาทแรกแหกมัน มาไปได้นี่ พูดไหมพูดไหม โอ้ยผม ผมว่าพุ่งมาละเหมาะแล้ว เจ้านั่นไอ้อยู่หมองเดินเนาะเออพวกมันพอดี แม่หน่อยพอตีอยู่อยู่บ้านแม่ผู้โต นี่ไงไงพูด ผมตะวันออกเลย ตำเนี่ยไว้ ผมมาตำไปยอพุ่นเลย โอ้ย บ่พลาดแล้วพี่น้องครับ มา เอา <laughs> เอาพี่น้องเอา นี่แหละของจริงมานี่ เออวางหุ่นครับ รัดกันน้อยๆพี่น้อง ปึ๊บ โอ้มาทานดีครับนี่ เสียดเนี่ยเพิ่นโอ้มาทาน เออ เต็มระบบ
อยู่ใต้แฮบ่ล่ะ
คุณพี่น้องแหมุมหนึ่งครับ ของมุมหนึ่งทางไกลเด้ฟังตรงขามเด้พี่น้องเดี๋ยว ได้ขึ้นแท้แล้วพี่น้องครับนี่ครับเพราะว่า น้องนี่เฮามาทานอยู่แล้ว ต้องหันบ้ามใส่อ้อยซื้อเจ๊ ตึกแหบ่ออก อย่าเป็นตกสา เอา นี่พี่น้อง ใส่ซุ่มยังน้อยได้พี่น้องเด้อมันอยู่ไกลครับคนละฟัง โอ้ย มามุมนี้พี่น้องเนี่ย สองมุมนี่พี่น้องข้าง เฮ้ย อู้ของจริงอะพี่น้อง นี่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  นี่ละ นี่ละตัวลาบอ่ะ เต็มระบบ เออนี่ นี่พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตปลดจะเข้ากันเลย เอาจะบาดดูพี่น้องทางมุมนี่ โอ้ทีมันออกเผาหลายพี่น้อง เอา เออ อะไรอยู่ เออ โอ้ย เขาเหือไปแล้วพี่น้อง โอ้ของแท้เลยพี่น้อง ปาดไข่ไป อลังการเลยพี่น้องนี่ของจริงแล้ววันนี้ เออว่าแล้ววะ มันไข่ได้เนาะปาดนี่พี่น้องครับของจริงแล้ววันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมผลงานขึ้นมาก่อน โอ้ยพี่น้องนี่เบิ้ง
พี่น้องพี่น้อง
ปลาในไงพี่น้อง โอ้ของจริง
ฮะ
เฮ้อ ตัวล่างก็มีอีกวันนี้เอา
เอาเอาเอา
โอ้แมง
พี่น้องพี่น้อง
ตกตก <laughs> โอ้ แมงเต็มระบบเลยมัน
โตท่อหมู
เต็มเลยปาด
ปลาใน
มันไข่มันไข่ปะไหน
อืม
อืมปลาปลาอิน <laughs> ปลาดิพี่น้องปลามันไข่วะ
น่าจะมีไข่
ปลาเต็มเต็มระบบเต็มระบบ เดี๋ยวพี่น้องนี่
อุ้ยอันนี้
ของแก่พี่น้องนี่ ปลามันไข่นี่มันไข่
เดี๋ยวตึก
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวตึกบ่ล่ะ
ของจริงเว้ย
ห่างตึกเลย
โอ้โห นี่พี่น้อง อ๋อถึงไข่เต็มระบบอีก